ถ้าไม่ยอมเปลี่ยนเศรษฐาให้เศรษฐาไปโหวตในที่ประชุมรัฐสภารู้อยู่แล้วว่าไม่ผ่านสัญญาณนี้ก็คือสัญญาณการยอมแพ้แต่มีเงื่อนไข อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณจะจัดการเรื่องคุณเศรษฐาอย่างไรและจะมีคนเดียวที่คุยกับคุณเศรษฐาทวีสินได้ แล้วคุณเศรษฐาจะไม่กล้าหือกล้าอือ ก็คือ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ตอนนี้ก็อยู่ข้างๆกับนายกทักษิณนั่นแหละครับถ้าตัดสินใจ ว่าจะขอให้คุณเศรษฐาถอนตัวก่อนเที่ยงนี้คนที่จะบอก คุณเศรษฐาทวีสิน ไม่ใช่ชลน่านศรีแก้วไม่ใช่ ประเสริฐจันทละรวงทองไม่ใช่ภูมิธรรมเวชยชัย คนที่จะบอกเศรษฐาทวีสินแล้วเศรษฐาทวีสินจะไม่กล้าหือกล้าอือยอม ก็คืออดีตนายกยิ่งลักษณ์คนเดียว ซึ่งการที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์จะบอกเศรษฐาให้ถอนตัวได้เนี่ย ยิ่งลักษณ์ ก็ต้องได้คำสั่งจากพี่ชายก็คือ อดีตนายกทักษิณนั่นแหละครับ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ถึงจะยกหูมา คุยกับเศรษฐาทวีสินเพราะใกล้ชิดกันอยู่แล้วเนี่ย ตั๋วที่มาเป็นแคนดิเดตนายก ของเพื่อไทยก็ได้ตั๋วยิ่งลักษณ์มาดังนั้นคนที่จะบอก เศรษฐาให้ถอนตัวได้มีคนเดียว คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ต้องรอนะครับ ถ้าคุณเศรษฐาประกาศถอนตัวก่อนเที่ยง นั่นแสดงว่าเป็นการ คุยกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะมีอดีตนายกยิ่งลักษณ์คนเดียวเท่านั้น เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะบอก คุณเศรษฐาแล้วคุณเศรษฐา จะไม่กล้า หือไม่กล้าอืออะไรทั้งสิ้นยอม นี่ผมให้ข้อมูลกับท่านอย่างนี้ ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นการตัดสินใจก่อนเที่ยง เรื่องแรกที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณต้องตัดสินใจก็คือ เรื่องคุณเศรษฐา ถ้าตัดสินใจให้คุณเศรษฐาอยู่ต่อ จะเป็นการวางเกมทางการเมือง อย่างอื่น เดี๋ยวผมอธิบายต่อ ถ้าตัดสินใจให้คุณเศรษฐาถอย แล้วส่งคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมา จะเป็นการแสดงสัญลักษณ์ ของการไม่ยอม ง่ายๆ เอาก็กล้าส่งลูกสาว ไปสู่สนามรบก็แสดงว่า ตัวของอดีต นายกทักษิณยังสู้อยู่ ถึงรู้ว่า อาจจะแพ้หรือแพ้แน่ๆ แต่ถ้าเปลี่ยนจากเศรษฐาทวีสิน เป็นอุ๊งอิ๊งชินวัตร ก็แสดงว่า อดีตนายกทักษิณส่งสัญญาณว่า ฉันไม่หมูนะโว้ย ฉันสู้นะโว้ย ถึงแม้จะรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ก็สู้ ยอมส่งลูกสาวไปขึ้นเขียง ยอมส่งลูกสาวไปให้ถูกชำแหละ ให้ถูกกระซวกแทงถูกแฉถูกทำลาย นี่ ต้องดูว่า อดีตนายกทักษิณสู้หรือไม่สู้ อย่างที่สอง ถ้าเปลี่ยนจากอุ๊งอิ๊งเป็นคนอื่นเลยล่ะ แต่ไม่ใช่ชัยเกษมนะ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนข้ามไปเลยครับ ให้คนที่เป็นเจ้าของนายกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่เขาหวังไว้ <laughs> เขาจองตำแหน่งนี้ไว้แล้วนี่ จะเปลี่ยนข้ามจากเศรษฐาไปนู่นเลย นั่น คือการสยบยอมแทบเท้า ที่คนอีสาน บ้านผมนี่บอกว่าข่อยยอมแล้วคู่บาค่อยยอมแล้ว <laughs> ค่อยยอมแล้ว ค่อยยอมแล้วคู่บา นี่ถ้าเปลี่ยนข้ามไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ นั่นหมายความว่าเปลี่ยนจากเศรษฐาข้ามไปเป็นคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีจริงก็คือยอมทุกอย่าง ไม่ฟึด ไม่ดิ้น จะเอาไปทำอะไรก็ได้ <laughs> ท่านทั้งหลายนี่ สัญญาณที่จะส่ง ดังนั้นเรากลับไปดูว่าแต่ถ้าไม่ยอมเปลี่ยน แสดงถึงอะไรถ้าไม่ยอมเปลี่ยนเศรษฐาให้เศรษฐาไปโหวต ในที่ประชุมรัฐสภารู้อยู่แล้วว่าไม่ผ่าน สัญญาณนี้ก็คือสัญญาณการยอมแพ้ แต่มีเงื่อนไข เงื่อนไขคือว่า เพื่อไทย จะยังคงสถานะเป็นพรรคการเมือง ที่จะมีอำนาจต่อรองจะมากหรือน้อย ในรัฐบาลไม่รู้แต่ ยังเป็นพรรคการเมืองที่สู้อยู่ แต่อาจจะสู้น้อยกว่าการส่ง อุ๊งอิ๊งชินวัตร ขึ้นไป ในเวทีแต่ก็ ยอมแพ้แบบมีเงื่อนไข ไม่ใช่สยบยอม แบบ ข่อยย่อมแล้วคู่บ่า ไม่ใช่แบบนั้นครับ ดังนั้นท่านต้องจับอาการนี้ดีๆในวันนี้เขาจะตัดสินใจกัน เศรษฐาถอนตัวส่งอุ๊งอิ๊งขึ้นก็แสดงว่าสู้ อย่างมีศักดิ์ศรีพูดง่ายๆ แพ้ก็แพ้อย่างมีศักดิ์ศรี แต่ถ้าไม่เปลี่ยนเศรษฐา เอาเศรษฐาไปก็คือยอมแพ้ แบบมีเงื่อนไข แต่ถ้าแบบที่สามคือเปลี่ยนจากเศรษฐาไปเป็นคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงเลยนะ ข้ามไปอีกพรรคที่สามที่สี่นู่นนะ นั่นคือ สิโรราบ ยอมแพ้แบบสิโรราบเลยไม่มีอะไรเลย หมอบราบคาบแก้วแล้ว นี่ คือสัญญาณที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ท่านทั้งหลายครับ เมื่อมองต่อไปว่า ถ้าส่งคุณเศรษฐาขึ้นไปสู้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็คุณเศรษฐาก็แพ้สิครับ พอคุณเศรษฐาแพ้คุณเศรษฐาก็จะถูกดำเนินคดี ทั้งจากกลต. ทั้งจากปปง.ทั้งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับคดีไป เต็มที่เลย นั่นเป็นเรื่องที่คุณเศรษฐาก็ต้องไปลุยเอาเองนะ ว่าจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือไม่ แต่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็คงจะเป็นคนที่จะเป็นนั่นแหละครับแล้วก็ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยด้วยเพราะการไม่ถอนคุณเศรษฐาออกพรรคเพื่อไทยจะได้ครั้งเดียว พรรคเพื่อไทยได้ครั้งเดียวคือครั้งวันที่22นี่พรรคเพื่อไทยได้ครั้งเดียวดังนั้นครั้งต่อไปซึ่งกำหนดไว้คร่าวๆคือไม่วันที่25ก็วันที่29หรือวันที่30เดือนสิงหาคม มี3วันนี้ ที่จะมีการเลือก นายกรัฐมนตรี อีกครั้งหลังจากที่คุณเศรษฐาไม่ผ่าน แล้วทีนี้ เพื่อไทย จากการยอมแพ้อย่างมีเงื่อนไขก็จะสามารถต่อรองในตำแหน่งที่สำคัญในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้ที่ผมบอกไงยอมแพ้ แบบมีเงื่อนไข นั่นหมายถึงว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณอยู่ ในการดูแลของกรมราชทัณฑ์จะอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะอยู่ที่เรือนพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือจะอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือจะอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ก็อยู่ในความควบคุมดูแลของ กรม ราชทัณฑ์ ปากบอกว่าไม่ใช่ตัวประกัน แต่ความจริงก็ตัวประกันนั่นแหละครับ ถ้ายึกยักมา เขาก็เอาตัวจากโรงพยาบาลตำรวจ เข้าไปไว้ในแดนดิมันจะยากอะไรก็อยู่ในการควบคุมของเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาตัวจากเรือนพยาบาลเข้าไปไว้ในแดนเนี่ย แดนแรกรับ